สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูผลลัพธ์หลังจากที่ทำ Subcision ร่วมกับการฉีดฟิลเลอร์เติมหลุม เป็นอย่างไรบ้างนะคะไลฟ์สดนี้ต้องรับชมเลยนะสำหรับหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาที่รักษาอยู่ เชื่อว่าคนที่ดูอยู่เพจนี้นะแล้วก็สิงสถิตดูรีวิวอยู่นะตอนนี้ <laughs> เชื่อว่าเคสคุณกิตก็น่าจะเป็นเคสหนึ่งที่ดูรีวิวมาพอสมควร ไหมหรือว่าตัดสินใจไปเร็วเลย
ตัดสินใจเร็วเลย
รอบนี้เร็วเลยเหรอ
เพิ่งไม่กี่เดือนเอง
ไม่กี่เดือนเอง
ไม่เคยดูไลฟ์ด้วย
ไม่ค่อยดูแลด้วยโอเคนี่เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าตัดสินใจจากอะไรนะคะเอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาที่รักษาหลุมอยู่เพราะเชื่อว่าไลฟ์สดเนี่ยมีประโยชน์มากเพราะว่าคนที่กำลังมองหานะคะที่จะทำให้ผิวหน้าเราเรียบมากยิ่งขึ้นยิ่งปัญหาสำคัญคือคนที่เป็นหลุมนะอยากให้ดูเลยใครที่กำลังมองหาที่ไปเติมฟิลเลอร์เราไม่ได้บอกว่าที่อื่นไม่ดีนะแต่นี่คือเสียงจากคนไข้ที่เคยผ่านการรักษามาแล้วแล้วมัน work หรือเปล่ามันก็มีบางจุดที่มันดีขึ้นบ้าง บางอันผ่านดีขึ้นบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ตื้นเท่าที่ควรเคสแบบนี้ มีมาทำเยอะมากแล้ววันนี้มาฟังประสบการณ์ของเคสคุณกิตกันค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ใครภาพชัดเสียงชัดกดเลขหนึ่งมาให้หน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> นะคะมาแล้วนะคะวันนี้อยู่กับเคสคุณกิตเอาเป็นว่ามาเจอคุณกิตเลยแล้วกันนะคะจะได้ไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะวันนี้คุณกิตบอกว่ารีบกลับนิดนึง <laughs> ใช่ไหม
เอาไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบแล้วเหรอโอเคไม่รีบงั้นไลฟ์ยาวๆ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคคุณกิตเอาอย่างแรกก่อนมาจากที่ไหน
มาจากเจริญกรุงครับ
เจริญกรุงก็อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
ครับผม ใช่
โอเคแล้วของเราประวัติโชกโชนมากเคสนี้เคยเป็นหลุมมา10 ปี
ฮะ
จริงเปล่าเคยเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนไหน
มัธยมอะฮะ
ตั้งแต่มัธยม
ใช่
ตอนนั้นเริ่มแรกเริ่มนี่ก็คือหลักๆก็คือเป็นสิวเนาะ
ใช่เป็นสิวแบบ อ่สิวอักเสบอะครับ
สิวอักเสบ
น่าจะเป็นจากพันธุกรรม
แดงไหม
ฮอร์โมน แดงหนองอะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ใช่
แสดงว่ามันขึ้นทั่วหน้า
ใช่ครับ
แล้วคนที่บ้านเป็นหลุมไหมอยากรู้จัง
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
ใช่พ่อไม่เป็นแต่ว่าเป็นสิวเยอะเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นใช่
เป็นสิวเยอะไหม โอเคอันนี้ฟ้าอยากบอกนิดนึงงานวิจัยล่าสุดที่หมอแนทเข้าไปดูมา
ครับ
เขาเอาคนมา100 คน แล้วก็เอาเฉพาะคนเป็นสิวนะมา100 คน
ครับ
สรุปว่า87คนที่เป็นสิวแดงๆเป็นหลุมหมดเลย
ครับ
ใช่ตอนนี้สิวยังขึ้นอยู่ไหมหรือไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นบ้างครับ
ขึ้นบ้างโอเคดังนั้นเนี่ยแนวทางการป้องกันอันนี้บอกไว้เผื่อในอนาคตนะถ้าเป็นสิวแดงๆให้รีบจัดการ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวได้หลุมใหม่เพิ่ม
อืมครับ
โอเค <laughs> นะบอกในไลน์นี้เลยแล้วกันนะเผื่อเป็นความรู้
ครับ
และทีเนี้ยพอเริ่มเป็นหลุมอย่างแรกวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเคสของคุณกิตค่อนข้างโชกโชนหลังจากที่เปิดดู OPD นะพี่กรณ์
ตกใจเลยทีเดียว
นะคะทำมาทั้งเอาจริงๆเคสเนี้ยน่าจะเป็นเคสที่ลองมาหลายวิธีพอสมควร พอเริ่มเป็นหลุมเนี้ยวิธีแรกที่เลือกไปรักษานี่คือเป็นวิธีไหนคะ
ก็ไป เลเซอร์เลยครับ
ไปเลเซอร์
ใช่ไอ้ตัว Erbium YAG อะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ที่บอกได้บอกที่ได้
ไม่เป็นไรไม่บอกดีกว่า <laughs> เอา
<chuckles> โอเคครับ ครับแต่ว่ามันอันนั้นคือทำที่ถูกเพราะว่ามันเป็นโรงบาลอะไรพวกเนี้ย
เป็นว่าไปทำ อื
ครับ
ม เป็นการรักษาทั่วไป
ใช่ครับ
ยิงเลเซอร์มาไปยิงมาประมาณโอ้โฮเคสนี้ท่านผู้ชม 4-5 รอบ
4 ใช่ครับ
อันนี้คือที่บอกว่าเจ็บๆแสบๆท่านผู้ชมไม่พออันนี้คือใน
ใช่ครับ
OPD น้องเขียนได้ละเอียดมากเจ็บๆแสบๆและรู้สึกเฉยๆ <laughs> มันเป็นยังไงอะเจ็บๆแสบๆแล้วรู้สึกเฉย
ไม่มันเฉยๆคือผลลัพธ์ที่ได้อะครับอาใช่แต่ว่ามันไม่ได้ว่าเฉยๆแต่เจ็บมันเจ็บมันร้อนอะไรพวกเนี้ยอา
ๆอา อา แสดงว่าหลุมที่ทำมาในการทำครั้งแรกก็คือไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วหลังจากนั้นก็คือเห็นบอกว่าไปทำ
ครับ
eMatrix มาเพิ่ม
ใช่ครับ
อืมโอเคตอนทำเป็นไงบ้างหลังทำ
ตอนทำก็เจ็บแต่ว่าเจ็บน้อยกว่า
อืม
ไอ้ตัว Erbium
น้อยกว่าเครื่องแรก
ใช่ครับ
แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้าง
มันก็ ผมรู้สึกว่าหน้ามันตึงขึ้นอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็รอยแดงอะไรพวกเนี้ยมันหามันดีขึ้นแต่ก่อนจะมี
อะฮะ
รอยสิวที่มันเป็นแดงๆอะครับตามหลุมอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่มีแล้ว
อา ท่านผู้ชมเคสเนี้ยหลักๆก็เหมือนกับว่าพอไปทำ eMatrix มาสิ่งที่ได้ก็คืองานผิวเนาะ
ใช่ครับ
งานผิวก็คือเหมือนรูขุมขนอะดูเล็กลงแหละ
อาครับ
งานผิวรอยแดงอย่างเงี้ยดูจางลงแต่สุดท้ายจุดประสงค์หลักในเคสคุณกิตก็คือต้องการรักษาหลุมนะคะแล้วหลุมเป็นไงบ้าง eMatrix ที่เราไปทำมา
ถ้าผมอะไม่รู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่ว่าเหมือนเพื่อนอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่าเออมันก็ดีขึ้นนะ
มันก็ดีขึ้นนะ
ใช่
แต่เรายังไม่สัมผัสได้
ใช่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมอยู่กับหน้าตัวเองบ่อยหรือเปล่ามันก็เลยไม่เห็นความแตกต่างอะไรพวกเนี้ยเออ
อืมความแตกต่างอาจจะไม่ชัดเจนอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมโอเค
แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่โอเค <chuckles> อยู่ดี
สุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเพื่อนพูดแค่ไหนแต่ถ้าตัวเองไม่รู้สึกอะ
ใช่
เนาะเอออันนี้เข้าใจได้เพราะว่าคนไข้หลายๆคนที่แบบว่าเคยมาไลฟ์สดที่เราก็พูดเป็นคล้ายๆเสียงเดียวกันก็คือผิวมันก็จะฟูขึ้นนะในช่วงประมาณเดือนแรก อาใช่ผิวมันก็ดูแน่นขึ้นกระชับขึ้นแต่ว่าหลังจากที่เว้นระยะห่างไม่ได้ไปรักษาสักเดือน2เดือนเนี่ยมันก็ค่อยๆเริ่มกลับมาสู่สภาพเดิมอืมเพราะ
อืมก็มันก็เหมือนชั่วคราวนะครับพี่ฟ้า
ใช่เพราะจริง eMatrix ก็ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าในส่วนของการทำเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงจุดเท่าที่ควร เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะอย่างที่บอกไปเหมือนเคสของคุณอิฐเองเนี่ยจากที่เราประเมินหลุมกันเนี่ยหลุมเป็นลักษณะที่ว่าเป็นหลุมที่มีหลุมจิกด้วย แล้วก็เป็นคลื่นค่อนข้างเยอะ ในส่วนของการทำพอไปยิงคลื่นแบบนั้นน่ะค่ะมันเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนก็จริงแต่ทีเนี้ยเหมือนกระตุ้นคอลลาเจนพอเรายิงพลังงานลงไปปุ๊บเนี่ย ผิวมันฟูขึ้นแต่สุดท้ายพังผืดมันดึงลง พังผืดมันแน่นกว่ามันสู้แข็งกว่า
ครับ
ก็เลยทำให้ การรักษาตัว E-Matrix เนี่ยก็สำหรับเคสคุณกิตก็คือยังไม่ work เท่าที่ควร แต่ main หลักของการรักษาที่ของเราเข้ามาวันนี้พี่กรณ์ ไปทำ Subcision และฟิลเลอร์มา
ใช่
อันนี้จะบอกก่อนนะ คนไข้ที่มาที่เนี่ยโดยส่วนใหญ่อะจะเหมือนคุณกิตเลยกำลังจะไปอะ กำลังจะไป Subcision กับฟิลเลอร์
Subcision กับ Filler นี่คือไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
อันนี้น่าจะ
ใช่
ใช่
คือ
Pico นะครับคุณกิตน่าจะ
กำลังจะไป
ใช่ก็จะ
Pico ใช่ครับ
Pico
Pico
กำลังจะไป
ใช่ แ
ใช่
Pico
ต่คนไข้ที่เราอะกำลังเลงแบบถามหลายๆคนว่าอ๋อน้องๆแบบกำลังจะไปอะไรไหมเขาบอกว่าก่อนที่จะมาทำ mass อะกำลังจะตัดสินใจไปทำ Subcision และฉีดฟิลเลอร์ด้วย
เพราะว่าจริงๆอะคลินิกเขาขายตัวฟิลเลอร์
อืม
อะฮะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเออฟิลเลอร์มันน่าจะเติมได้แล้วเดี๋ยวเขาจะทำตัว
อืม
Subcision ให้เพิ่ม
อื
อ่า
อืม
ม
ฟรี แถมไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
แสดงว่าคลินิกไม่ได้รักษาหลุมสิวตั้งแต่แรก
รักษาก็คือตอนแรกให้ E-Matrix ไปครับแล้วผมบอกว่าเออผมไม่ทำแล้วเพราะว่ามันหมดคอร์สแล้ว
อืม อืม
มันไปทำประมาณ5ครั้ง แล้วก็เขาก็เลยขายต่อ <chuckles> ขายคอร์สต่อใช่
ก็เลยขายต่อ อะฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงหลังจากที่ทำมาเอางี้แล้วกันท่านผู้ชมคำตอบตื่นเต้นมาก
<chuckles> ไม่โอ
<laughs> นะฮะจริงๆแอบถามไปแล้วบางส่วนนะฮะแต่ว่าอันนี้เพิ่งถามในไลฟ์นะฮะ
ผมรู้สึกว่ามันแย่กว่าไอ้ตัว E-Matrix อีก
อ๋อมันแย่กว่าสำหรับเรามันเป็นยังไงอะ
อา มันก็เหมือนเดิมครับเพราะว่ามันจะทำตรงขมับเนาะเพราะแล้วขมับก็คือไม่ได้ดีขึ้นเลยเหมือนเดิมเลย
อืม ไม่ต่างจากเดิมเลย
ใช่แล้วมันเจ็บเจ็บมากเลยเจ็บแบบ
เจ็บมาก
ไม่อยากไปทำแล้ว
ไม่อยากไปทำแล้วโอ้ท่านผู้ชมเอาจริงนะมันต้องเจ็บขนาดไหนถึงกับคนคนหนึ่งไม่อยากจะไปทำแล้วอะ
<chuckles> ใช่ถึงขนาดยาชานะครับเออ
ผู้ชายคนหนึ่งที่บอกเจ็บนี่น่าจะไม่ธรรมดานะครับพี่ฟ้า
ใช่เพราะว่าผู้ชายจะทนเจ็บความจะทนเจ็บจะสูงเนาะ
ใช่
ใช่
เจ็บเจ็บกว่าตัวเลเซอร์อีก
เจ็บกดเลเซอร์ที่เราบอกแสบๆแล้วเฉยๆด้วยนะ
ใช่ ไม่ไอ้เฉยๆนี่คือผลลัพธ์ครับอาใช่แต่ว่ามันก็เจ็บ
ผลลัพธ์
อะฮะแต่ว่าไอ้ตัว Subcision มันเจ็บกว่า
อื
อ๋อ
ม
มากสุดก็น่าจะเจ็บใจเนาะ เพราะมันไม่ดีขึ้นเลย
<chuckles> ศูนย์ไปเลย
โอ้ท่านผู้ชมเคสเนี้ยเอาจริงน่าสนใจมากเหมาะสำหรับใครไลฟ์สดเนี้ยเอาจริงนะเคสวันเนี้ยคุณกิตเนี่ยปกติจริงๆคุณกิตไม่ต้องไลฟ์ก็ได้นะแต่ว่าจริงๆอะเราแบบขออนุญาตมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังผลลัพธ์ดูแล้วกันว่าที่เคยผ่านการรักษามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวยิงเลเซอร์เอยก็ตาม
อันนี้ก็รอพังผืดอยู่นะได้ยินเสียงข้ามเตียง
จริงเหรอ
ใช่
ได้ยินไหม เคยได้ยินเสียงแบบนี้ไหม
<chuckles>
<laughs> ไม่เคยโอ้อันนี้เตียงข้างๆหมอแนทเหรอคะ
ใช่อาจารย์ครับผมใช่ครับ
อาจารย์โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณกิตจะได้ยินเสียงแบบนี้
อืม
นี่คือเสียงของการตัดพังผืด
ครับ ครับ
โคตรดัง <laughs> ดังข้ามเตียงจริงโอ้โหอันนี้คือเงียบให้ได้ฟังนะฮะท่านผู้ชมเอางี้แล้วกันก่อนที่จะมาเจอหมอแนท
ใช่ครับดังข้ามเตียงครับ
เราศึกษารีวิวจากที่ไหนยังไงบ้าง
เจอในโฆษณาเฟซครับ
ในโฆษณา Facebook แอดมันไปโดนใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆ
แล้วเราตัดสินใจจากอะไรเพราะว่าจริงๆนะคนที่จะตัดสินใจในครั้งต่อไปก็ยากแล้วนะเพราะว่ารวมๆอะเลเซอร์มาก็ประมาณ10รอบนะฮะแล้วก็ทำในส่วนของตัวฉีดฟิลเลอร์ Subcision มาอีก
ใช่ครับ
อะไรเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปิดใจลองอีกสักหนึ่งครั้งกับการทำ Mass Surgery
ก็เห็นพวกรีวิวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ จริงๆก็อยากไปเลเซอร์แต่ว่าลองครั้งนี้ก่อน
อืม
แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงก็ค่อยไปเลเซอร์ Pico
อืม
ครับ
ก็คือกำลังเล็งกับ Pico กับตัวนี้ไว้อยู่
ตอนใช่ตอนแรกคือจอง Pico แล้วกำลังจะไป <chuckles>
อา กำลังจะไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เลยเออเจออันนี้ก่อนก็เลย
อืม
มาทำอันนี้ก่อน
ก็เลยแวะก่อนขอแวะก่อนท่านผู้ชม
ใช่ เพราะว่า มันหน้ามันไม่แดงหนักเหมือนโดนเลเซอร์อะ
อื
ใช่
ใช่เพราะว่า
ม
ผมกลัวเลเซอร์มันจะหน้าบางลงด้วยอะไรพวกเนี้ย
อื ม
จริงๆนะลองย้อนไปดูไลฟ์เก่าๆเพราะว่าเคสนี้ต้องบอกก่อนนะว่าพี่กิตไม่เคยดูไลฟ์เลย
ใช่ครับ
<laughs> พี่อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกเปล่าเนี่ย
ใช่
ท่านผู้ชมดูความเคอะเขินได้ <laughs> นี่คืออาการของคนที่ไลฟ์สดครั้งแรกนะคะเอาจริงนะ Pico ก็ไม่ใช่ไม่ดีในส่วนของการทำลองศึกษาหาข้อมูลดูก่อนได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆอะถ้าเรื่องเม็ดสีอาจจะต้องยกให้เขา
ครับ
ใช่เรื่องของหน้ากระจ่างใสกระตุ้นคอลลาเจนอาจจะยกให้แต่เขาเรื่องของหลุมสิวเรื่องของพังผืด วันนี้เคสนี้อย่างที่บอกค่ะทุกคนมีสิทธิ์ลองวันนี้เคสคุณกิตจะได้มาหาคำตอบกับตัวเอง
อืม
ว่าที่เคย Subcision มากับที่ทำ E-Matrix มา แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์หลุมสิวมาแล้วด้วยเนี่ย ที่เราจะต่างกันยังไงสุดท้ายคำตอบที่ชัดที่สุดคือเสียงเนาะพี่กรณ์เนาะ
ใช่ครับ
เสียงที่ดังนั่นคือเสียงของพังผืดถ้าตัดโดนมีระบุนะแจ้งเรียบร้อยแล้วถ้าตัดพังผืดโดนเสียงมันต้องดัง เดี๋ยววันนี้มารอดูกันแล้วกัน
ดังดังแบบนี้เลย
ดังแบบเมื่อกี้
ดังแบบเมื่อกี้เลยคุณกิตน่าจะได้ยินนะครับ
<laughs> นะคะ น่าจะได้ยินครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> เพราะว่ายังเบลอๆอยู่เลยนะฮะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมขาสุดท้ายแล้วเคสนี้จะเป็นยังไง รอติดตามกับเคสอื่นๆแต่วันนี้จุดประสงค์ในการไลฟ์เพื่อให้มาดูเลยว่าคนที่กำลังจะไป Subcision คนที่กำลังจะไป Subcision บวกกับการฉีดฟิลเลอร์มีอะไรอยากฝากบอกเขาสักนิดนึงไหม เผื่อบางคนกำลังจะไป
ก็ ไปหาที่ที่แบบว่ามันทำแบบจริงจังอะไรพวกนี้ดีกว่าอย่าไปแบบตามขายคอร์สที่เขาขายแบบว่ายัดเยียดอะไรพวกเนี้ย ครับ <chuckles>
เนาะไปลองดูหลายๆที่เนาะ
ครับ ครับศึกษาดีๆ <chuckles> อย่าไป
ศึกษาดีๆ ท่านผู้ชมรอยยิ้มเจือนมาก
<chuckles>
<laughs> นะฮะอันนี้คือไลฟ์สดจริงๆนะความเรียวของที่คลินิกเรานี่คือแบบนี้เลย
ครับ
ไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดเพราะเหมือนบางคนคนไข้แบบโอ้โหสายแรปเราก็แรปเลยแต่เคสเนี้ยมีความเคอะเขินนี่คือศิลปะของการไลฟ์เพื่อท่านผู้ชมน่าจะสัมผัสถึงความเรียวของเคสของคุณกิตได้นะคะเดี๋ยววันนี้รอฟังเสียงพังผืดตัวเองเนาะ
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณคุณกิตมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์เคสของการทำ Subcision บวกการฟิลเลอร์มา ครั้งนี้จะเป็นยังไงรอติดตามนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ